สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ ครูฉันนะ ขออธิบายการขอใบเสร็จเรียนฟรี 15 ปี อย่างมีคุณภาพ ค่าเครื่องแบบนักเรียน และค่าอุปกรณ์นะคะ เอกสารนำส่งครูประจำชั้น 1. ใบเสร็จค่าเครื่องแบบนักเรียน 2. ใบเสร็จค่าอุปกรณ์การเรียน 3. สำเนาบัตรประชาชน เรามาดูใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จมี 2 ลักษณะ คือซื้อตามร้านค้าทั่วไป และซื้อตามห้างสรรพสินค้า ดูตัวอย่างแรก ใบเสร็จซื้อตามร้านค้าทั่วไป แบบนี้เป็นใบเสร็จของโรงเรียนนะคะ เป็นใบเสร็จที่ถูกต้อง อีกตัวอย่างหนึ่ง ลักษณะเดียวกับใบเสร็จที่ออกจากโรงเรียนนะคะ ซื้อตามร้านค้าทั่วไป แบบนี้ผู้ปกครองกรุณาเน้นนะคะว่าต้องมีชื่อร้านค้าให้ชัดเจน เล่มที่มีตัวเลขกำกับ เลขที่มีตัวเลขกำกับ ลงชื่อให้ลงชื่อนักเรียนนะคะ ชื่อนามสกุลให้ชัดเจน ที่อยู่ให้ใช้ที่อยู่ของผู้ปกครองได้ หรือไม่ก็ใช้ที่อยู่ของโรงเรียนนะคะ ลงวันที่ให้ถูกต้อง ส่วนรายการที่นักเรียนซื้อ แยกเขียนรายการนะคะ อย่างชัดเจน ดูจำนวนบวกลบให้ถูกต้อง และลงนามผู้ขายให้ครบถ้วนนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างใบเสร็จที่ถูกต้องใช้ได้นะ ตัวอย่างใบเสร็จอีกประเภทหนึ่ง คือใบเสร็จที่นักเรียนหรือผู้ปกครองไปซื้อของตามห้างสรรพสินค้านะคะ จะเป็นใบเสร็จเล็กๆที่ออกมาจากเครื่อง อันนี้ผู้ปกครองอย่าเพิ่งเอากลับมานะ ติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะว่าขอใบเสร็จหรือใบกำกับภาษีที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะแนะนำให้ เราก็จะได้ใบเสร็จใบประมาณนี้นะคะ เท่า A4 กลับมา เราจะใช้ใบนี้นะคะ แบบนี้ใช้ได้นะ ส่วนใบเล็กๆที่ออกจากเครื่องใช้ไม่ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าค่าเครื่องแบบนักเรียน 360 สำหรับเด็กประถมนะคะ ซื้ออะไรได้บ้าง จากตัวอย่างนะคะ คุณครูยกให้ก็มีกางเกงนักเรียน เสื้อนักเรียน เสื้อลูกเสือเนตรนารี กระโปรงนักเรียน กางเกงลูกเสือ หมวกลูกเสือเนตรนารี เข็มขัดลูกเสือเนตรนารี เข็มขัดนักเรียน กระเป๋านักเรียน ถุงเท้านักเรียน กางเกงพละ รองเท้านักเรียน ถุงเท้าลูกเสือ เข็ม ป้ายชื่อ ผ้าพันคอ วอกเกิลนะคะ ตามตัวอย่าง พยายามเขียนแยกรายการนะคะ ต่อไปเป็นค่าอุปกรณ์การเรียน 195 บาท ซื้ออะไรได้บ้าง นะคะ สมุด สี ไม้บรรทัด ดินสอ ปากกายางลบ ชุดเลขาคณิตนะคะ ยกเว้นกล่องดินสอนะคะ เบิกไม่ได้ นักเรียนก็ลองพิจารณาดูนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนนะคะ 195 บาท ในใบเสร็จอาจเขียนเกินมาได้นะคะ อย่างเช่น ค่าอุปกรณ์การเรียน 195 แต่ในใบเสร็จอาจจะเป็น 200 300 นะคะได้ แต่อย่าให้ขาดนะคะ เหมือนกันนะคะสำหรับค่าเครื่องแบบเราได้ 360 แต่ในใบเสร็จอาจจะเป็น 500 600 ได้นะคะ แต่เราเบิกจริงได้แค่ 360 ค่ะ มาดูส่วนที่ 3 นะคะสำหรับเอกสารที่ต้องนำมานะ คือสำเนาบัตรประชาชนของนักเรียนนะคะนำมา 2 ใบ บัตรต้องไม่หมดอายุนะคะ และยังไม่ต้องลงชื่อในสำเนามานะ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ทำบัตรประชาชนนะคะ ให้ใช้บัตรของผู้ปกครองถ่ายสำเนามานะ 2 ใบ และผู้ปกครองยังไม่ต้องลงชื่อมานะ เอามาให้คุณครูก่อนนะคะ มาสรุปกันค่ะ ค่าเครื่องแบบนักเรียน 360 บาท ค่าอุปกรณ์การเรียน 195 บาท รวมเป็นเงิน 555 บาท ผู้ปกครองต้องมีใบเสร็จนะคะ ให้คุณครู 2 ใบนะคะ คือใบที่ 1 คือค่าเครื่องแบบนักเรียน ส่วนใบที่ 2 คือค่าอุปกรณ์การเรียน 2 ใบรวมเป็นเงินให้ได้ 555 บาทนะคะ เช่น อย่างตัวอย่างนะ ตัวอย่าง ซ้ายมือเป็นค่าเครื่องแบบนักเรียน 840 บาท ขวามือเป็นค่าอุปกรณ์การเรียน 200 บาท รวมแล้วเนี่ยมันเกิน 550 บาท แต่ผู้ปกครองก็จะได้รับเงินนะคะ 555 บาท ทีนี้ดูอีกกรณีหนึ่งนะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยค่าเครื่องแบบนักเรียนเนี่ย 840 บาท ซึ่งเกินจำนวนที่ผู้ปกครองจะได้รับ 555 บาท ถูกไหมคะ แต่ว่าผู้ปกครองต้องมีใบเสร็จทั้งค่าเครื่องแบบนักเรียนและค่าอุปกรณ์นะคะ ดูตัวอย่างดังด้านซ้ายมือเนี่ย 840 บาท ผู้ปกครองต้องมีอุปกรณ์การเรียนเพิ่มอีกด้านขวามือนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็น 195 บาท อาจจะเป็น 50 บาท หรือว่า 100 บาทก็ได้นะคะ ซึ่งรวมแล้วเนี่ยมันก็เกิน 555 บาทอยู่แล้ว แบบนี้ก็ได้นะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือจะไม่ให้งงนะคะ คือจัดค่าเครื่องแบบนักเรียน 360 บาท จัดค่าอุปกรณ์ 195 บาทนะคะ รวมแล้วให้ได้ 555 บาท เกินเล็กน้อยไม่เป็นไร แต่ผู้ปกครองก็รับเงิน 555 บาทเหมือนกันนะคะ คงไม่งงนะคะ ถ้ามีอะไรที่สงสัยสอบถามได้นะ คุณครูยินดีตอบทุกปัญหาที่ตอบได้นะ แต่ถ้าเกิดตอบไม่ได้คุณครูก็จะไปหาคำตอบมาให้อย่างไวที่สุดเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ